Isuzu D-Max มีอะไรใหม่บ้างหลังจาก Minor Change มาในคราวนี้บอกเลยกระจังหน้าชุดนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าได้ใหม่นะ ฝากระโปรงหน้าใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ล้อแม็กก็ลายใหม่นะ แต่ชุดด้านข้างประตูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังตรงนี้ดีไซน์ใหม่นะครับ โดยเฉพาะตัวไฟท้ายมาใหม่ฝาดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือการออกแบบดีไซน์ภายในห้องโดยสารครับ นี่เบาะหนังลายใหม่นะ และ เขาเรียกดีไซน์แบบนี้ว่ามิอุระ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ ที่แผงข้างประตูเนี่ยมีลักษณะของการเป็นเหลี่ยมนะ ในสไตล์แบบนี้ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากสำหรับความใหม่ในคราวนี้คือการอัปเกรดตัวระบบความบันเทิงให้รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ อัปเกรดตัวระบบ ADAS ใหม่ให้สามารถช่วยเบรกเวลาที่เราถอยหลัง